โอ้อีแป้นนางเงือกจะแตกน่ากลัวมากน่ากลัว เจ้าปลาน่ารักจริงๆเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตพุทโธอะระหัง
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ้า แล้วเรานอนท่านี้ได้ยังไงเนี่ย ตั้งแต่มีร่างเป็นนางเงือกท้องป่องเนี่ยทำอะไรก็แปลกๆพี่กล โอ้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 หลังก็ปวดนอนท่านี้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ยโอ้ยอีฟ บ้าไปแล้วเรา โอ้ย รู้สึกนอนอย่างนี้มันไม่สบายตัวเลย นอนในห้องนอนที่มันไม่ใช่ห้องนอนของนางเงือก เฮ้ยเราไม่ใช่นางเงือกนี่อีฟ เราเป็น คนธรรมดา เป็นนางเงือกเป็นคนธรรมดา เป็นนางเงือกโอ้ยสับสน เป็นอะไรกันแน่เนี่ย ตอนนี้มันก็เป็นนางเงือกอะนะ <laughs> มันก็เป็นนางเงือกแต่ว่า อีฟเราต้องทำใจยอมรับแล้วแหละว่าเราเนี่ยเป็นนางเงือก นางเงือกท้องป่องด้วย เรารู้สึกระหวาดระแวง คนท้องมันต้องมีเจ้าชายมีสามีหรือมีใครสักคน ที่มาดูแลเราสิแต่นี่เราท้องแล้วก็หมกตัวอยู่ในห้องคนเดียว โอ้ย ท้องก็จะแตกอยู่แล้วเนี่ย หางนางเงือกก็ถอดไม่ได้ไปไหนก็ไปไม่ได้ ทำยังไงดีนะ เวทมนต์ของเรา มันก็ใช้ไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงลองแล้วลองอีกลองหลับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็หลับมันก็ยังเหมือนเดิม เอ๊ะครั้งที่แล้วเราหลับ แล้วก็ตื่น และวิมานของเราหรือเตียงนอนของเรามันก็เป็นสาหร่ายวันนี้เราลองอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่า เราลองนอนหลับ และก็ตื่น แต่ว่าครั้งนี้เราต้องตั้งใจนะอีฟตั้งใจ เพราะว่าเราจะได้เอาท้องตรงนี้แล้วก็หางนางเงือกของเราเนี่ยโอ๊ย ออกไปสักที เฮ้ย โอ๊ยจะนอนละ เพราะว่านอนไม่ค่อยหลับเลยทำยังไงดีเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่ท้องก็มีพฤติกรรมแปลกๆนะ ชอบดูแต่การ์ตูนเด็ก ดูเรื่องอะไรดีอะ มินเนี่ยนก็ดูไปแล้ว3 รอบโอ้ยเอลซ่าก็รอบไป5 รอบแล้ว ดูเรื่องอะไรกันดีนะน้องๆ พี่อีฟจะดูเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับท้องทะเล แอเรียลพี่ก็ดูเป็น10 รอบแล้ว โอ้ยเงือกอีฟก็จะปวดหัวและคนท้องนี่มันเข้าใจอะไรยากจริงๆเลย อ๋อ ดูเรื่องปลาดอลลี่ดีกว่า ไม่เคยดูเลยเรื่องเนี้ย โอเค โอ้ยอย่าดิ้นสิลูกอย่าดิ้นเมื่อไหร่จะคลอดสักทีเนี่ย แบกภาระท้อง หลายคลิปเหลือเกิน โอ้ย วู้ ความน่ารักนะ มันแบ๊วเกินไปอ่ะ ลองดูหนังเรื่องปลาวาฬเพชฌฆาตดีกว่า อู้น่ากลัว โอ้ยอกอีแป้นนางเงือกจะแตกน่ากลัวมากน่ากลัว ไม่ดูละไม่ดูละโอ้ยดูแล้วใจหวั่นไหวใจสั่นเลยเรา ทำใจดีอีฟทำใจดี โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็เริ่ม ง่วงแล้วเราต้องขอตัวไปนอนแล้วนะ โอ้ย โอ้ ว้าว นั่นน้ำทะเลแถวนี้มันสวยอะไรขนาดนี้ โอ้ปะการังมากมาย ปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลย เจ้าปลาน่ารักจริงๆเลย เอ๊ะท้องทะเลแถวนี้ทำไมมันแปลกๆเราก็ไม่เคยว่ายน้ำเก่งแล้วออกมานอกท้องทะเลไกลขนาดนี้แล้วนี่ เราก็เพิ่งเป็นนางเงือกฝึกหัด มันแปลกๆนะ อู้อู้อู้น้ำพัดคลื่นเริ่มแรงแล้วอ่ะเอ๊ะฝูงปลาทำไมมันหนีอะไรมาเนี่ย โอ้ เราต้องรีบว่ายแล้ว โอ้ยท้องก็ป่องโอ้ยหนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยจะว่ายทันไหมทำไมน้ำมันเริ่มแรงขนาดนี้อ่ะโอ้ย โอ้ย ทำยังไงดีอ่ะ อ้าว ปลาวาฬ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมน้ำแถวนี้มันเป็นสีแดงๆอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ว่ายไปไหนก็ไม่ได้อ่ะ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรสั่นๆน่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย มหาสมุทรใหม่เหรอ โลกเราค้นพบมหาสมุทรใหม่แล้วเหรอเนี่ย ไม่ใช่ดิอะไรอ่ะ ทำไมมีแต่ซากอะไรเหม็นไปหมดเลยอ่ะ อะไรอ่ะเราลองเอา อะไรอ่ะเฮ้ยเหนียวเหนียวอ่ะเฮ้ยทำไมมันตันๆน่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นอุโมงค์อะไรเนี่ยเมื่อกี้เราก็เพิ่งว่ายน้ำมานี่ แล้วมันก็มีอะไรไม่รู้ปาก คิดสิอีฟเรามายังไงเนี่ยมันมีปากอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ ว่ายมาแล้วก็ ฟุบ หายเข้าไปเลย เหมือนปากถ้ำเลยอะ หรือว่า จะเป็นปากปลาวาฬ ไม่นะ ทำยังไงเนี่ย เรามาอยู่ในท้องปลาวาฬได้ยังไงเนี่ยอุ้ยเหม็นไปหมดเลยมีซากอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยทำยังไงดีอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตพุทโธอะระหัง
อุ้ยสติมันแตกแล้วมันท่องไม่ได้ ทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้ยสั่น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 โอ้โอ้สั่นสั่นสั่น เราจะโดนย่อยไหมเนี่ยเราจะโดนย่อยไหมเนี่ยทำยังไงดี หัวเราใหญ่นี่เอาอย่างนี้ละกัน เอาหัวพุ่งชนเลย 1 2 3โอ้ยปอกเลย ไม่ได้ผลน่ะ เฮ้ยมันมีน้ำอะไรทะลักเข้ามา เราจะไหลเรากำลังจะไหลไหลไหล อย่ากินอย่ากินเราอย่ากินเรา โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว นี่มันห้องนอนเรานี่เงือกอีฟ โอ้ย ว่าแล้ว เขาก็บอกว่าคนท้องคนไส้เนี่ยสติสตางค์มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อย่าไปดูอะไรที่มันเครียดลูกในท้องแล้วก็เราด้วยเนี่ยจะวิตกกังวลเกินจริง คนบ้าอะไรอ่ะไปอยู่ในทะเล แล้วโดนวาฬกิน พอตื่นโอ้หิวละโอ้ตื่นมาก็กินละ ไปกินก่อนแล้วกันนะเงือกอีฟต้องขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะอย่าลืมกด Subscribe และติดตาม EP 5 เงือกอีฟท้องป่องนะจ๊ะที่ช่อง Eve My Tube นะจ๊ะเด็กๆโอ้ยอย่าดิ้นสิลูกว่าจะคลอดสักทีเนี่ยแม่ก็อ้วนเอ้ยไม่ใช่แม่ก็รำคาญท้องจะทนแย่แล้วเนี่ยโอ้ยมันจะคลอดสักทีลูก